สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พี่แบล็กจะพาเด็กๆทุกคนไปทำแบบฝึกหัด อัจฉริยะน้อย ฝึกฝนเชาว์ปัญญา แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัด พี่แบล็กจะพาเด็กๆทุกคนไปเล่นเกม สิ่งใดไม่เข้าพวกถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง สิ่งใดไม่เข้าพวก รูปที่หนึ่ง เป็นตุ๊กตา รูปที่สอง ก็เป็นตุ๊กตา รูปที่สามเป็นแก้วน้ำ รูปที่สี่ ตุ๊กตา เด็กๆช่วยพี่แบ๊กทายหน่อยสิครับว่ารูปใดไม่เข้าพวกกัน โอ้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 เจอแล้วนั่นคือแก้วน้ำนั่นเอง เพราะแก้วน้ำเป็นของใช้จึงไม่เข้าพวกกับสิ่งของอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเป็นข้อสองนะครับสิ่งใดไม่เข้าพวกกัน สิ่งของที่หนึ่ง แครอท สิ่งของที่สอง ช้าง สิ่งของที่สามข้าวโพด และสิ่งของที่สี่มะเขือยาวม่วง เด็กๆช่วยพี่แบล็กตอบสิครับสิ่งใดไม่เข้าพวกจับเวลาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเวลาแล้วครับสิ่งที่ไม่เข้าพวกกันก็คือช้างนั่นเองเพราะว่าช้างเป็นสัตว์นะครับ ข้อที่สามครับ สิ่งใดไม่เข้าพวกกัน รูปที่หนึ่งบล็อกไม้ รูปที่สองแตงโม รูปที่สามบล็อกพลาสติก รูปที่สี่บล็อกยางเด็กๆช่วยพี่แบ๊กคิดหน่อยสิครับรูปใดไม่เข้าพวกกัน ว้าวว้าวพี่แบ๊กได้ยินเสียงเด็กๆตอบมาว่า แตงโม เพราะว่าแตงโมเป็นผลไม้นั่นเอง หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กับสิ่งที่ไม่เข้าพวกไปแล้วหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า หกสิบสามแบบฝึกหัดชุดที่หกสิบคำสั่งมีอยู่ว่าให้เด็กๆนั้นกากบาททับภาพที่ไม่เข้าพวก ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ มีรูปอยู่ทั้งหมดห้ารูปด้วยกันเราลองดูสิคะว่าแต่ละรูปนั้นคืออะไรบ้าง รูปที่หนึ่ง ขนมเค้ก รูปที่สองไอศครีม รูปที่สามโดนัท รูปที่สี่ อมยิ้ม รูปที่ห้า นม เด็กๆดูตัวอย่างสิคะว่าในทั้งห้ารูปนี้รูปใดที่ไม่เข้าพวก หาเจอไหมคะ แต่คุณครูเจอแล้ว นั่นคือนม นมไม่เข้าพวกเพราะว่า นมเป็นอาหารประเภทเครื่องดื่มค่ะ ถ้าเด็กๆเจอภาพที่ไม่เข้าพวกแล้ว ก็กากบาททับลงไปที่รูปกล่องนมนะคะ ส่วนข้อที่เหลือเด็กๆสามารถทำเองได้ค่ะ เสร็จจากหน้า หกสิบสาม แล้ว เด็กๆเปิดมาที่หน้า หกสิบสี่ แบบฝึกหัดชุดที่ หกสิบเอ็ด กากบาท ทับภาพที่ไม่เข้าพวกเช่นเดียวกันค่ะ หน้า หกสิบสี่ นี้ทำเช่นเดียวกับในหน้า หกสิบสาม เด็กๆลองฝึกทำและส่งมาให้คุณครูได้ดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ